อ่าสวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้ก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็เอามาเรื่องพื้นฐานกันดีกว่านะครับ เรื่องปัญหาโลกแตกนะครับ ก็ เราอาจจะเคยเห็นนะครับ ก็เวลาการ์ดตกตรงวาร์ปนะครับ แต่ไม่รู้จะเก็บยังไงนะฮะ ก็ที่จริงแล้วมันมีวิธีเก็บอยู่นะครับ แต่มันต้องใช้ของนิดนึงนะครับผม ก็คืออ่ะสมมุติสมมุตินะครับผม ปึ๊บ อ่าโยนโยนของเข้าไปนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บอ่าโยน Green Potion เข้าไปตรงนี้ปึ๊บ นี่ครับจะเห็นว่าเราไม่สามารถเก็บได้นะครับ พอจะเดินกดเข้าไปเก็บปุ๊บ มัน ดันวาร์ปซะแล้วนะครับผม ที่จริงมันมี trick นะครับเป็น เล็กๆน้อยๆนะฮะ นี่ครับแว่นขยายนะครับ โอเคครับมีแว่นขยายปุ๊บเราก็ลากไปที่ shortcut นะครับผมระหว่างที่กดเดินไปตรงนี้ปุ๊บ ให้รีบกดแว่นขยาย เราสามารถเก็บของตรงนั้นได้นะครับ เห็นไหมครับว่าเท้าผมเนี่ยเหยียบเข้าไปในเขตวาร์ปแล้วนะครับผม อ่า แล้วจังหวะที่กดเข้าไปเก็บของใช่ไหมครับจังหวะที่ตัวละครเรากำลังเดินเนี่ยให้รีบกดอ่าแว่นขยายที่ shortcut ด้านบนนะครับผม ก็เลือกสัก F หนึ่งอ่ะอยากได้ F ไหนกดถนัดถนัดก็เอา F นั้นนะครับผม ก็ นี่ครับมันก็จะเดินตรงเข้ามาเก็บให้นะครับผม อ่า นี่ครับปึ๊บ มันอารมณ์แบบปล่อยวิญญาณเราไปนะครับที่จริงตัวเราเหมือนจะอารมณ์อยู่แถวๆนี้นะเมื่อกี้เห็นปะครับมันมีแบบจังหวะวุบกลับมาตรงนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองใหม่ก็ได้นะครับผมอ่าตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้เราโยนโยนของไปนะครับโยน Green Potion ไปหนึ่ง อี เอ นะฮะ นี่ครับปึ๊บอ่าอยู่ลึกสุดเลยนะครับ ถ้าเดินปกติเนี่ยถ้าเราจะเข้าไปเก็บของนะครับผมมันก็จะไม่ถึงใช่ไหมครับก็จะวาร์ปไปนะครับ เป็นเป็นตัวอย่างให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าใครยัง ยังไม่เข้าใจนะ อ่านี่ครับ นี่เอาเว้นระยะสักหน่อยนะครับให้จังหวะเดินได้นะครับผม ก็เห็นระยะห่างแล้วใช่ไหมครับกดที่ item เลยนะครับกดเหมือนจะเราจะเดินไปเก็บของนะครับปุ๊บ อ่าแล้วก็จังหวะนั้นนะครับก็กดแว่นขยายนะครับ ปุ๊บแล้วมันจะเดินตรงเข้าไปเก็บของให้เลยนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ใครยังไม่รู้ก็ เอาไว้นะครับเผื่อเจอประสบการณ์เลวร้ายนะครับการ์ดตกในวาร์ปนะครับ ถามว่าเคยเจอไหมเคยเจอครับประสบการณ์นี้มีกันหลายคนนะครับ บางคนนี่การ์ดแพงๆด้วยนะครับแบบม้าดำวิสเปอร์เลดิกอะไรอย่างนี้นะครับ ได้แต่นั่งร้องไห้น้ำตาซึมนะครับอยู่นั่งอยู่หน้าวาร์ปนะครับผมได้แต่ก่นด่านะครับว่าไม่ได้พกไม้ผีจะได้หักเรียกโปลิงได้อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับทำให้เรา เปลี่ยนประสบการณ์อันเลวร้ายให้มันดีขึ้นนะครับผมก็ พกแว่นขยายด้วยนะครับ เวลาไปเก็บเลเวลนะครับ ก็พกไว้สัก สี่ห้า อันนะครับ กันพลาดนะครับผมก็น้ำหนักมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกนะฮะนิดเดียวนะครับ มันแลกกับการ์ดหรืออะไรได้หลายอย่างก็คุ้มนะครับผมน้ำหนักห้าเนี่ย โอเคครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ